เอานะครับ กินข้าวแล้วก็ไป ตามที่ว่าไว้ครับพี่น้องครับ ไปให้หนูให้หนูครับพี่น้อง ห่างหนูบ่ได้ก็ให้เอาบ่นี่ ใส่เครื่องสูบน้ำครับผม อาจารย์นะไปแล้วผมนำพาไปแล้วนะเครื่องสูบน้ำนะครับ หูยเดี๋ยวกี่ที่บุญ นี่บ่
มึงห้อยคนมาขึ้น
นี่นะครับ เราจะเอาตรงนี้นะนี่แหละพิกัดเท่ามาเนี่ยตอนนี้
ขวดมาขึ้นเลย
ขวดได้ไหมตัวนี้มันขึ้นได้บ่เนี่ย
เนี่ย
มันขึ้นจะใส่นี่บ่ใส่กันบ่
บ่
โอเค
ถ้าสวมนี่บ่เห็นครับ
นี่แหละครับเอาหมายนี้เลยนะฮะ สายนั่นถึงน้ำบ่ละสายเลย อ๋อเอาเครื่องไปตั้งพุ่น ลากสายมาเอา จะหามายังขนาด
หางเงา เอาหาคนหาคน
เดี๋ยวเบิ่งมุมสูงก่อน วายอันตราย
หลายคนไว้
แทนบ่ ว้าย ติดตั้งเครื่องสูบน้ำน้อยแล้วนะฮะ เครื่องสูบน้ำน้อยไว้แต่ให้หนูโดยเฉพาะครับ ว่าสูบไปทางใบดอกกับว่าให้หนู ชุดเคลื่อนที่เร็วนะฮะ ชุดเคลื่อนที่เร็ว สำหรับให้หนูนะกอกหนู มาเบิ่งว่าเขาสิได้ว่ามันนี่ ใส่น้ำอัดหูมันเลยว่ามันต้องออกละน้ำอัดดังมันนะ หันใจบออกมันต้องออกหูแน่นอนนะ แต่กอกน้ำบ่นี่ เริ่มแล้วครับ นี่เลยกอกลงไปเลย อยู่ไหนวะ สารนะกำลังเคลียร์หาหูหาเปียวมันครับ มันจะออกรูไหน ก็สิโดนเถอะ
นี่ ออกไว้ปานนี้เนาะ
ออกจ้อย บ่ทันจ้อย
นั่งนิ่งๆเบิ่งตอนเพิ่นปิง
ตัวบักไงเลยเด้ว่าคั่นน่ะ
บ่ซั่นก็ ฐานน้ำมูนี่นี่ออกเกลี้ยงไว้เลยมันสิเห็นง่ายๆ
เอาไป ตอนนี้หนูตื่นครับหนูตื่นเครื่องตัดหญ้า หนูตื่นเครื่องตัดหญ้าหนูตื่นน้ำครับพี่น้องครับแตกออกกูฟึ่มเลย เมื่อกี้กรอกน้ำได้บ่เท่า2 นาที
โอ้คือหูกว้าง
มันก็สิบ่เข้าหูหรอกว่าป่านนี้
โยเติ้งสิ
มันน่าตื่นเสียงนี่แหละ เขาหูแล้ว
เพื่อนอย่างหมดเลย
มาสอดทางพี่ได้วะ คนละตัวตัวเก่า
ตัวเดียวกันครับ
ฮะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
เอาได้บ่ได้บ่
น่าจะ
เอาละครับ นาทีระทึกใจนะฮะเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยผูกวัดไป เอานะ หลังจากที่สูบน้ำ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
มันไม่หอดพุ่นเลย ตัวนี้ลงน้ำเลยว่าสิ
แม่นครับผม
ลงน้ำเนี่ยมัน
มันมุดขึ้นมาจากน้ำมั้งครับ
บ่มันต้องมีถ้ามุดจากน้ำมันต้องมีการตีงตัวลงนี่
นะครับมันขึ้นมาจากน้ำครับขึ้นฟังมัน
แสดงว่ามุดลงไปผ่านหุ่นด้วย
เอ้ย ได้มาหนึ่งแต้มนะฮะนี่
ตัวเล็ก
กินเขาแล้วกับหมานอยู่เด้ล่ะพี่น้องครับ ได้มาหนึ่งตัว ฝีมือโดยการใส่เครื่องสูบน้ำครับ บ่ถึง2 นาทีออกเลยไปนี่แม่
แสดงว่าอยู่หันก็ออกรถตัวสั่น
ออกไปครับ
ออกแล้วมันนี่เข้าหูไหนอีกผู้บาดนี่
ปากหูบักหลายเลย
อยู่ไหนที่แรกอยู่มุมพุ่นติ
แม่นครับที่แรกที่ไปเฮ็ดที่หัน
อยู่นี่ครับ
ตัดหญ้าได้พ่อหนาออกเลย
โอ้ห้องกูปุ๋ยอยู่หางมัน
เอาอย่างงี้หาง
ห้อยเจ้าแต่ยิงหางมันเลย
ยิงหางก็มันยิงตัวกันพุ่น
มาเลย
ย้ายเครื่องนะฮะ
หุ่นหุ่น หุ่นอยู่เหงานี่กับหุ่น
ผมย้ายแล้วครับเจ๊
ง่ายเครื่องง่ายเครื่องเอามันจะได้กินย้อนเครื่องนี่ละปะนี่ หากันอย่างนี้โอ้ ไม่เจอนะครับสรุปหลุมที่4กับบ๊อบบี้ครับผม จบภารกิจในการ คายหนูวันนี้แล้วนะครับ เราได้มาหนึ่งตัว นะฮะ ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวนะครับก็โอเคอยู่ตัวงามงามพี่น้องเกือบบ่ได้อาจารย์นักครบท่าน ขางสาพูน บ่สั่งกันมันฟ้าวอะเนี่ยมือเศร้ากับไข่อยู่แก่มืออะไรตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวมือขึ้นหลายเติบ นะครับ ไปทางไหนหูนี่ เอาเป็นว่าจบภารกิจนะฮะสำหรับเช้านี้ในการกรอกหนูนะครับ แยกย้ายกลับบ้านได้นะวันนี้นะฮะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับได้หนึ่งตัวนะฮะวันนี้หนึ่งตัวนะครับ